สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวยำแหนมคลุกกันเด้อจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า แนวปอกบักพร้าว เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนแกะแล้วกันเลยเนาะ มีจาวบ่
อืม บ่มี
หมดเรียบร้อย คลิปนี้สิพาไปเบิ่งไก่จ้า จะไปเก็บไข่แล้ว มันสิได้หลายปานใด สองมื้อบ่ได้เก็บ เรามาเบิ่ง อุ๊ย มาเจอช็อตเด็ด มันกำลังออกไข่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะแอบมองมัน เก็บบ่ได้เดะนี่ ต้องให้ตัวนี้ออกไปก่อน ไข่อยู่ในหม้องที่มันนอนแมบอยู่หั้น กิน มักกินผักตั่วล่ะเนาะ ไก่พันธุ์ไข่ ตาฟันต้นกล้วยมาให้กินหมดเลย เห็นไข่แล้ว ไข่เต็มเลย เข้าไปถ่ายใกล้ใกล้ได้บ่น้อ มันสิตื่นบ่น้อ ออกหรือยังกุ๊กไก่ เอ้า เฮ็ดอิหยังล่ะ แมบต่อเฉยบัดนี้ มีแต่ตัวงามงาม เดี๋ยวจะเข้าไป บ่รู้จะถูกไก่จิกหรือบ่ ต้องลอง เราจะเข้าไปเก็บไข่ ไปหน่อยสาวสาว หลบหน่อย หลบหน่อย ปิดไว้ก่อน เพลี้ยออก ขอไข่หน่อยค่ะ ขอเก็บไข่หน่อยค่ะ เสร็จหรือยัง ออกไปนี่ <coughs> คันบ่ทันได้ออกก็ออกให้เก็บไข่กันแหน่ อู้ บ่ให้เราใกล้พร้อมเดะนี่ บ่ให้ใกล้เลย ขอเก็บหน่อยสิ หนึ่งฟอง ให้เก็บไข่แหน่ อย่าตีกันเด้อ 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 โอ้ ได้หลายอยู่จ้า ได้หลายอยู่ แต่ว่าน้องหวงไข่อยู่นะเนี่ย ขอข้างนี้หน่อยค่ะ ขอไข่หน่อย หนูจะนั่งทับเฮ็ดหยังล่ะลูก หมดหรือยัง อยู่นี่ โอ้ ขอหน่อย ขอหน่อยนะคะ หมดไปนี่ หือ หมดไป เบิ่งแหน่ ยกตูดขึ้นหน่อย หมดแล้ว เบิ่งคักคักก่อนดู มีในนี้บ่ ไม่มี ได้ทั้งหมดกี่ฟองเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ป๊าด ได้ยี่สิบฟอง หมดไปเราเบิ่งอีกก่อนดู ในนี้ก็บ่มีติ ทางนั้นไข่บ่น้อ ทางนั้นบ่เห็นมีนะ สงสัยจะมีแค่นี้ อ่ะเรามาเซลฟี่กับน้องไก่ เซลฟี่กับไข่ตัวเองสิ เอาแป้งทอดกรอบไปใส่ผสมกับน้ำเย็นจัดจ้า ก่อนนำลงไปทอด ลองกระทะใหม่ กำลังลงทอดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe บ้านทุ่งสตอรี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ